นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
หมวดรอนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เจือความเดือดดาล เขาอยู่ในเสื้อยืดคอกลมสีเทาเก่าๆ ที่ย้วยจนแทบจะกลายเป็นผ้านุ่ม และกางเกงเดินป่าเก่าๆ ที่ดูไม่เข้ากับรองเท้าคอมแบทราคาแพงของเขาแม้แต่น้อย
เรามาปฏิบัติภารกิจนะจา ไม่ได้มาแสดงละครสัตว์เร่
ตรงหน้าของเขาคือพรานสิงห์ที่ยืนกอดอกนิ่งสงบ สายตาคมกริบของพรานป่า จ้องมองมายังนายตำรวจหนุ่มอย่างไม่สะทกสะท้าน ข้างๆกองไฟเล็กๆ มีกองเสื้อผ้าเครื่องแบบตำรวจ ถูกโยนทิ้งไว้ราวกับเศษผ้าขี้ริ้ว
ในเมือง มึงจะใหญ่มาจากไหนกูไม่สน
พรานสิงห์เอ่ยเสียงเรียบ แต่ทุกถ้อยคำกลับหนักแน่นดังขุนเขา
แต่ในป่ามีเจ้าที่ และตอนนี้กูนี่แหละคือเจ้าที่
นี่คุณพราน
หมวดรอนกำลังจะโต้เถียง แต่ฝ่ามือที่หยาบกร้านของจ่าสมานก็แตะลงบนบ่าของเขาเบา
ใจเย็นๆน่าคุณหมวด
ๆจ่าเท่า เอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ
ที่นี่ไม่ใช่กรุงเทพ ในป่า บางทีศักดิ์ศรีมันก็หนักเกินไปที่จะแบกไว้นะ
เขามองไปที่พรานสิงห์
ว่ามาเลยพราน ทำไมพวกเราต้องแต่งตัวเหมือนคณะลิเกหลงโรงแบบนี้
ป่ามันไม่ชอบคนมีอำนาจ คนมีเครื่องแบบ
พรานสิงห์อธิบาย
มันถือว่ามารุกราน ยิ่งพวกมึงพกจิตสังหารมาเต็มอัตราแบบนี้ ไม่ต้องรอให้เจอโจรหรอก แค่คืนแรกก็โดนผีป่ามันลากไปแดกหมดทั้งทีมแล้ว
หมู่เปรมกับหมู่เอมที่อยู่ในสภาพไม่ต่างกัน มองหน้ากันเลิ่กลั่กคำพูดของพรานสิงห์ทำให้บรรยากาศรอบตัวเย็นยะเยือกลงไปอีกหลายส่วน
เอาล่ะ ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
พรานสิงห์กวาดตามองทีมตำรวจที่บัดนี้กลายเป็นเหมือนกลุ่มชาวบ้านจนแยกไม่ออก
ถ้าพวกมึงพร้อมแล้ว ก็มารวมกันตรงนี้ กูจะบอกกฎ